สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว ทักษิณฉีกหน้าประยุทธ์ ลั่น ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ถ้ารัฐธรรมนูญดีเศรษฐกิจดีแน่ ทักษิณลั่นต้องแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย หลักนิติธรรมเป็นสากล นายกมีภาวะผู้นำทุกประเทศจะเคารพเชื่อถือเศรษฐกิจจะดีขึ้น เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลีโดคอนเน็กสยาม คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในงานแคร์ทอล์ก คนไทยไร้จน ฝันเฟื่องหรือเรื่องจริง ผ่านวิดีโอคลิปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในขณะนี้ว่า พูดเรื่องรัฐธรรมนูญตนโชคดี ได้มาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ตอนมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งตนถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมาก รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้คำนึงถึงภาวะผู้นำของนายก ถ้านายกไม่มีภาวะผู้นำ ถูกต่อรองทางการเมืองตลอด ก็ทำงานยาก คุณทักษิณกล่าวต่อว่า รัฐธรรมนูญบางคนคิดว่ามันเป็นแค่กฎหมาย เป็นโครงสร้างของการบริหารประเทศบ้าง มันมากกว่านั้น รัฐธรรมนูญหมายถึงเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญที่มีกระบวนการที่ทำให้หลักนิติธรรมถูกบังคับใช้ อย่างเสมอภาคและเป็นธรรมนั้นจะทำให้ทุกประเทศ มีความเชื่อถือและเคารพเรา แต่ถ้าหลักนิติธรรมของเราไม่เป็นสากล เขาไม่เคารพเรา ไม่เชื่อถือเขาไม่เอาเงินมาหรือมาลงทุนในประเทศไทย อย่าไปคิดว่ารัฐธรรมนูญเป็นแค่กฎหมายเพื่อให้อำนาจในการปกครองเท่านั้น อันนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อรัฐบาลไม่ใช่รัฐ ทางนี้รัฐธรรมนูญเพื่อรัฐ หรือเพื่อประเทศและคนไทยทั้งประเทศนั้นต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่มีหลักการของประชาธิปไตย และหลักนิติธรรมที่เป็นสากล ถึงจะทำให้คนเชื่อถือประเทศ เมื่อเชื่อถือเศรษฐกิจก็จะดี ไปนั่งไล่ดูเถอะ รัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปไตยมากเท่าไหร่ เศรษฐกิจช่วงนั้นจะดีเท่านั้น รัฐธรรมนูญที่ประชาธิปไตยแย่เท่าไหร่ เศรษฐกิจมันจะแย่เท่านั้น นอกเหนือจากคุณภาพในการบริหารการจัดการแล้ว ตัวรัฐธรรมนูญจะเป็นกุญแจสำคัญ การทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนกัน รัฐธรรมนูญเป็นตัวบอกหมด ฉะนั้นเราต้องเอาจริงเอาจังกับรัฐธรรมนูญ เราต้องเอารัฐธรรมนูญที่ดี อย่างรัฐธรรมนูญที่เถียงกันในสภาว่า รัฐบาลนี้ปฏิญาณตนไม่ครบ เพราะไม่มุ่งที่จะยึดและรักษาไว้ ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งความจริงผมก็แอบจะอดพูดในใจไม่ได้ว่า ก็อย่าไปปกป้องเลยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันเป็นรัฐธรรมนูญที่มันไม่มีประชาธิปไตย ปกป้องทำไม เปลี่ยนใหม่ดีกว่า เปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ดีกว่า รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชน ที่เป็นประชาธิปไตย มีหลักนิติธรรม เป็นสากล เพื่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้น เพื่อสังคมที่ดีขึ้น เพื่อคนไทยทุกคน จะได้มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน รัฐธรรมนูญมีความหมายฝากคิดด้วย คุณทักษิณกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ประเทศคงจะเจริญหรอกนะ นายกยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย จะเอาสมองจากไหนมาบริหารประเทศให้เจริญ มีแต่กู้เงินมา แจกแล้วก็บอกว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือ หนี้นี้ใครละจ่าย ก็พวกพวกที่เสียภาษีกันนี่แหละ แจกปลาให้คนแทนที่จะสอนวิธีจับปลาแทน ความจริงระบบของคุณทักษิณมาถูกทางแล้ว การแก้ปัญหาความยากจนคือตั้งกองทุนหมู่บ้าน ให้คนที่ขยันทำมาหากินกู้เงินไปลงทุน ให้โอกาสเขามีทุนในการสร้างอาชีพ ถึงจะหลุดพ้นความยากจนได้ ไม่ใช่นโยบายแจกเงินให้กินใช้ แบบยุคลุงตู่ ถ้าคนขี้เกียจแจกให้กินจนวันตายก็ยากจนอยู่ดี แต่ตอนทักษิณอยู่เศรษฐกิจดีจริง คนรากหญ้ามีกินมีใช้ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่ามันคือเรื่องจริงนะ ก็เหมือนสีซอให้ควายฟังล่ะค่ะ ทักษิณพูด ยี่สิบ นาที มีความหวังมากกว่าประยุทธ์พูดมาเจ็ดปีอีกอ่ะ นี่คือเรื่องจริง ความแตกต่างของสมองเขาวัดกันตรงนี้ ภาวะผู้นำทักษิณรวมถึงคุณภาพสมองประยุทธ์ไม่ได้มีเลยแม้แต่นิดเดียว มีคนด่านายกทักษิณไม่ถึงหนึ่งร้อยแต่มีคนชื่นชมมากมาย ในที่ตรงนี้คิดเอาเองก็ได้มั้งว่าที่เขาพูดอาจจริงหรือไม่จริงเฮ้ออยากได้ผู้นำที่ไม่อายใครครับ ภาษาอังกฤษคล่องแคล่วมีบ้างไหมนะ ท่านนายกทักษิณพูดถูกแต่พวกเหล่าคนดีมันจะไม่ยอมเพราะถ้าแก้ให้เป็นประชาธิปไตย เมื่อลงเลือกตั้งก็แพ้พรรคเพื่อไทยอยู่ดี พวกมันถึงต้องเอาสวะสองร้อยห้าสิบคน ที่พวกมันแต่งตั้งมาเลือกนายกเพราะมันรู้อยู่แล้ว มันเลยเขียนรัฐธรรมนูญออกมาบังคับใช้แบบนี้ ผู้นำต้องมีหัวการค้าไม่ใช่หัวทางทหาร ใช้กำลังพลเพื่อเบ่งคับบ้านคับเมือง การบริหารคือต้องมาจากคนที่มีหัวทางการค้า บ้านเมืองต้องได้กำไรไม่ใช่ขาดทุนต่อประเทศอื่น แต่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าตอนทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ดีกว่าตอนประยุทธ์เป็นแบบชัดเจนจริงๆครับ สลิ่มแค่เห็นรูปทักษิณก็กระวนกระวายแล้ว เหมือนผู้ร้ายเห็นตำรวจยังไงอย่างนั้นนะครับ งานนี้บิ๊กตู่มีหน้าหงาย โดนเด็กถอนงอก โอ๊กลูกทักษิณซัดบิ๊กตู่ ในหัวมีแต่ทักษิณหรืออย่างไร ซัดอีก ปล้นตำแหน่งนั่งนายกมาเจ็ดปี ประชาชนยิ่งจน โดยเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชายของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอสื่อ อย่าเอ่ยชื่อนายทักษิณโดยได้ระบุว่า ใครว่างช่วยเอาคุณพ่อผมออกจากหัวนายกตู่ทีครับ ปล้นตำแหน่งนายกไทยจากน้องสาวพ่อผมมาเจ็ดปีแล้ว คุณพ่อผมไม่ได้กลับเมืองไทยมาสิบกว่าปีแล้ว ในหัวลุงยังมีแต่จ้องจะโจมตีทักษิณทักษิณทักษิณอยู่นั่นแหละ ตกลงคนที่ทำมาหากินจนมีฐานะดีก่อนเข้าการเมือง โดยวิถีประชาธิปไตย เป็นนายกที่ตั้งใจทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ บริหารประเทศไทยจนเป็นที่ยอมรับ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน กลับกลายเป็นคนไม่ดี ส่วนคนถือปืนฉีกรัฐธรรมนูญแต่งตั้งตัวเอง เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นมาเจ็ดปี ผลาญเงินภาษีประชาชนไปร่วม ยี่สิบ ล้านล้านบาท ประชาชนยิ่งจนลงเรื่อยๆ บริหารประเทศจนมีความเหลื่อมล้ำ ติดอันดับโลก คือคนดี ตั้งใจทำงาน ให้คนศรัทธาน่าจะดีกว่า เอาแต่ด่าทักษิณหรือเปล่าครับลุง นายพานทองแท้ระบุ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ในใจก็คงจะคิดอิจฉาทักษิณนั่นแหละ ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ พี่น้องประชาชนรักใคร่ ห่วงหา อยากให้กลับมาเป็นนายกอีก ทั้งๆที่ตัวเองพยายามดิสเครดิต ใส่ร้ายเขาสารพัด แถมยังพยายามจะยกตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาอีก แต่ก็ไร้ความสามารถอะนะ ล้างผลาญเงินภาษีไปไม่รู้เท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำให้ประเทศชาติและประชาชน ให้อยู่ดีมีสุขขึ้นมาได้ เป็นได้แค่ตัวอิจฉา บ้าๆบอๆไปวันๆ สมองลุงตูบ แกไม่ได้มีแต่ทักษิณเท่านั้นนะ ล่าสุด สมองแกมีติ๊กต็อกแล้ว ทักษิณคือนายกที่เก่งที่สุดในประเทศไทย นอกนั้นเทียบเสร็จเล็บขบ ลุงทักษิณไม่ได้เลย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก ยี่สิบ ปี แล้วแผ่นดินที่งดงามจะมีแต่เจ้าสัว เกิดมามีปมอยากเก่งเหมือนทักษิณแต่ทำไม่ได้นะสิ เลยฝังใจมั้งเห็นใครพูดชื่อทักษิณแล้วเหมือนลุงจะของขึ้นทันที พวกเชียร์ลุงฟังไว้นะ ตั้งแต่ลุงเข้ามาบริหารประเทศ ลุงสร้างหนี้สินมากมายมหาศาล ต่อไปถ้าลุงตายไป ใครจะใช้หนี้ ลูกหลานของพวกคุณหรืออย่างไร ไม่งั้นมันจะลอกนโยบายมาทั้งหมดหรืออย่างไร แค่เปลี่ยนชื่อนิดหน่อย เหมือนเด็กลอกข้อสอบ เวลาให้ทำจริงทำไม่เป็น สภาพประเทศถึงได้เป็นง่อย อย่างทุกวันนี้ยังไงล่ะ กลัวนายกทักษิณจนขี้ขึ้นสมองแล้ว เลยอิจฉาริษยาในความเก่งความสามารถ เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ เพราะผู้นำถ่อยเถื่อนโง่อันธพาล ผลงานก็ไม่มีเป็นที่ประจักษ์ มีแต่หนี้ท่วม ก็คนมันทุกข์ทรมานใจยังไงล่ะคะ ยิ่งเป็นนายกห่วยแตกประชาชนยิ่งรักท่านทักษิณมาก ใครๆก็เรียกนายกทักษิณจนติดปาก ส่วนคนได้เป็นนายกเขาเรียกว่าลุงลุงลุง ไปเมืองนอกก็เอาผลงานนายกทักษิณไปอวดชาวโลกอีก ชาวโลกเขาก็ไม่ได้โง่นะ น่าสงสารลุงตู่เนาะ เพราะคุณทักษิณหล่อและฉลาดกว่าค่ะ ความอิจฉาเลยครอบงำมันบริหารประเทศไม่เป็นค่ะ ตอนนี้ประเทศถอยหลังลงเหวแล้ว มันกลัวนายกทักษิณจะมาบริหารประเทศแทนมันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ